ประกาศชนะคดีดรีมอดีตแฟนเสือ ลูกเสกการชนะคดีฟ้องร้องลั่นความยุติธรรมมีจริง ประกาศชนะคดีค่ะสำหรับสาวดรีมกัญญาณัฐอดีตแฟนสาวของเสือเศรษฐการ ลูกชายของเสกโลโซและการวิภากร โดยในวันนี้ค่ะสาวดรีมได้มีการลงใน IG ส่วนตัวว่า จากเรื่องที่เคยถูกกล่าวหามา ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ชนะทั้งแพ่งและอาญา สรุปสั้นๆแบบได้ใจความนะคะ นางวิภากรสุขพิมายจำเลยรับสารภาพโดนปรับตามความเห็นของศาล เนื่องจากศาลพิพากษาเห็นว่ามีความผิดจริง Finally ทางเราชนะคดีที่ถูกนางวิภาการกล่าวหาทั้งหมด รู้สึกดีใจมากค่ะ ความยุติธรรมมีจริง ทำผิดคือต้องได้รับผิดรับโทษ ก่อนจะพิมพ์อะไรลงในโซเชียลมีเดียควรพิจารณาดีๆก่อน สุดท้ายขอขอบคุณเพื่อนๆ ครอบครัวที่ cheer up และคอย support อยู่ข้างๆ เป็นกำลังใจที่เต็มเปี่ยม ทุกกำลังใจของทุกคนมีผลต่อการใช้ชีวิตอยู่ของเราจริงๆ ซึ่งต่อจากนี้ค่ะทางด้านของเสกและการจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหรือไม่นั้น ก็ต้องรอติดตามชมข่าวกันต่อไปนะคะ